สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ไอรีนจะต้องเดินทางกลับแคชเมียร์นะคะ เราจะเดินทางไปพร้อมกันค่ะ วันนี้มี flight เช้านะคะ เดี๋ยวเดินทางไปที่ gate กันค่ะ flight บินของเรานะคะคือเวลา 7 โมงเช้าค่ะ เราจะไปถึงสนามบินอินทิราคานธีเดลีประมาณ 10 โมงนะคะ หลังจากนั้นเราจะต้องต่อเครื่องไปยังสนามบินศรีนากาแคชเมียร์นะคะ ในช่วงบ่าย 3 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้ไอรีนถึงเดลีแล้วค่ะทุกคน สนามบินอินทิราคานธีค่ะ ลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงก่อนเวลานะคะ มาถึงประมาณ 9:30 นะคะ เครื่องลงจอดที่นี่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป เช็คพาสปอร์ตกันก่อน แล้วก็ไปรับกระเป๋านะคะ
ตอนนี้ไอรินออกมาจาก immigration แล้วนะทุกคนนะคะ คนเยอะมากเลยวันนี้นะคะ ลงเครื่องนะคะที่เดลีอินทิราคานธีนะคะ 9:30นะคะ กว่าจะเสร็จจากการเช็คพาสปอร์ตนะคะ ก็ปาไป 11 โมงกว่าพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปเอา กระเป๋ากันนะคะ ไปรับกระเป๋ากันค่ะ กระเป๋าเราอยู่ตรง หมายเลข 10 นะคะ โอ้โห นานมากๆเลยทุกคน กระเป๋าเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ ต้องไปเดินหาแล้วค่ะ ตอนนี้เจอกระเป๋าแล้วทุกคน เหลืออยู่ไม่กี่ใบเองนะคะ นี่นะคะ กระเป๋าของไอรีนนะคะ ทุกคน เจอแล้วค่ะ
ตอนนี้ไอรีนอยู่บน shuttle bus นะคะเพื่อนๆ ไอรีนจะต้องต่อเครื่องนะคะไปแคชเมียร์นะคะ เดี๋ยวจะนั่งนะคะ shuttle bus นะคะไป ลงที่ Terminal 1 นะคะ แล้วเราก็จะไปต่อเครื่องไปแคชเมียร์กันค่ะ ตอนนี้ไอรีนอยู่ที่ Terminal 1 แล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอต่อเครื่องไปแคชเมียร์นะคะ แต่ตอนนี้หิวมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมากิน KFC กันก่อนค่ะ มากินด้วยกันค่ะ วันนี้เป็นวันที่ไอรีนเหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ต้องขึ้นรถลงรถตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถบัสนะคะ เพื่อไปนั่งเครื่องนะคะ ไปยังแคชเมียร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเจอกันที่สนามบินศรีนากานะคะ ที่แคชเมียร์กันเลยค่ะ ตอนนี้เครื่องกำลังจะ landing แล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นภูเขาหิมะของแคชเมียร์หรือยังคะ ตอนนี้นะคะ ที่แคชเมียร์กำลังสวยเลยทีเดียวค่ะ มีหิมะปกคลุมภูเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงแคชเมียร์แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ไอรีนอยู่ที่สนามบินศรีนากานะคะ International Airport ค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอชิบูมารับกลับบ้านนะคะ วันนี้เป็นอะไรที่ long journey มากๆค่ะ วันนี้เรารอชิบูมารับนะคะ นานเลยค่ะทุกคน เพราะว่าชิบูโทรมาบอกว่าข้างนอกรถติดนะคะ กว่าจะมาถึงที่สนามบินนะคะ ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งค่ะ ไอรีนออกมาเจอนะคะ ต้นไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากๆเลยทุกคน สีเหลืองทองอร่ามเลยนะคะ ก็อดใจไม่ได้ที่จะออกมาเซลฟี่ แล้วก็มาเดินเล่นชิลๆสวยๆนะคะ
ชิบูมารับแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไอรีนนั่งสั่นหนาวนะคะ หนาวมากเลยอะ โอเค ชิบูมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเดินทางกลับเข้าบ้านกันเลยค่ะทุกคน อากาศข้างนอกนะคะ เย็นมากๆเลยทุกคน และไอรีนก็ไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตคลุมด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ